ประเด็นใหญ่เช้าวันนี้ครับยังคงเป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่พวกเขาเอาชนะได้ในเกมที่สุดมัน exciting อารมณ์รวบเต็มไปหมดแต่ว่ากูรูนักวิเคราะห์ของอังกฤษเขามองว่ามันเป็นชัยชนะแค่ผักชีโรยหน้าความผิดพลาดในครึ่งเวลาแรกที่โดนนำ 2-0 เป็นสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้ปีเตอร์ เคร้าช์ออกมาย้ำเลยครับบอกว่าถ้ากองหน้าแมนยูไนเต็ดที่มีอยู่ตอนนี้นะเป็นพวก world class ทั้งสิ้นแต่ถ้าไปอยู่ในมือของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหรือว่าเยอร์เก้น คล็อปป์ จะออกมาอีกรูปแบบหนึ่งเลยในขณะที่เจมี่คาร์ราเกอร์ก็ซัดใส่โอเลกุน่าโซชาอีกแล้วบอกว่าโซชาเขาก็มีท่าทีที่แปลกๆนะเพราะว่าตอนพักครึ่งเนี่ยยังเดินไปขอกำลังใจจากแฟนบอลอยู่เลยโดนนำ 2-0 แต่พอจบเกมพอชนะทำมาเป็นพูดว่าแฟนบอลห้ามสูญสิ้นศรัทธาสิต้องเชื่อในตัวของนักเตะชุดนี้สิเอ้า แล้วคุณจะไปว่าเขาได้ยังไงคุณแพ้เลสเตอร์มา 4-2 อ่ะเขาก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามสิเพราะฉะนั้นคลิปเช้าวันนี้แซ่บแน่นอนครับ หากคุณผู้ชมมีความใฝ่ฝันอยากได้ผ้าพันคอของคริสเตียโนโรนัลโดที่ส่งตรงจากเมกะสโตร์สนามโอลด์ทราฟอร์ดที่มีเงินก็ซื้อไม่ได้แต่เราแจกทั้งหมด 5 ผืนเพียงเข้าไปทายนักเตะคนสุดท้ายที่จะยิงประตูในเกมวันแดงเดือดแมนยูพบลิเวอร์พูลใครจะเป็นคนยิงโรนัลโดซาดิโอมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาห์เมสันกรีนวูดมาคัตแรดฟอร์ดหรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันใครก็ได้ที่ยิงประตูสุดท้ายในวันแดงเดือดอาทิตย์นี้เข้าไปตอบได้ในไลน์ @FC ไทยเราแจกผ้าพันคอทั้งหมด 5 ผืน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันในเช้าวันศุกร์นะฮะคุณผู้ชมก็เหลือเวลาวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ก่อน 4 ทุ่มครึ่งที่แดงเดือดจะเตะในการทายผล ประตูสุดท้ายใครจะเป็นคนยิงนะครับใน LINE @FC ไทยย้ำนะครับว่าของรางวัลเนี่ยมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ไปอังกฤษมันยากมากนะครับแม้ว่าจะไม่ต้องกักตัวแล้วแต่ว่าเดินทางคุณก็กลัวโควิดอีกนี่เราสั่งจากชิปปิ้งจากเมกะสโตร์มาส่งเนี่ยรอเวลาประมาณเกือบเดือนหนึ่งนะครับผ้าพันคอ 5 ผืนของคริสเตียโนโรนัลโดและอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็น fan-made ด้วยนะคือเวลาไปหน้าสนามเนี่ยมันจะมีผ้าพันคอขายอันนั้นก็คือแฟนถักเองแต่อันนี้มันเป็น official จากสโมสรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห มูลค่ามหาศาลมากไปทายได้เลยว่า ลูกสุดท้ายที่ประตูจะเกิดขึ้นเช่นสมมติเกมจบแค่ 1-0 โมซาร่าเป็นคนยิงก็ต้องทายว่าซาร่าสมมติแมนยูพลิกกลับมาชนะ 2-1 ประตูสุดท้ายเป็นกรีนวูดยิงก็ต้องบอกว่ากรีนวูดยิงประตูสุดท้ายไปตอบได้ในไลน์ @FC ไทยไม่ต้องตอบในคอมเมนต์นะฮะไม่ต้องตอบในไลน์ผมตอบในไลน์ @FC ไทยแจกผ้าพันคอโรนัลโด 5 รางวัลนะครับอ่ะไปลุยกันเลยครับไปเริ่มมาที่เรื่องของปีเตอร์ เคร้าช์ครับนี่คือตอนนี้เป็นกูรูทาง BT Sport แกออกมาบอกว่าผมนั่งดูแมนยูไนเต็ดแล้วก็ยังไม่ค่อยถูกใจนะ ไอตรงที่โดนนำ 2-0 เนี่ยมันแย่อยู่แล้วแต่ว่าการกลับมาชนะ 3-2 มันยังดูเหมือนเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามันเหมือนผักชีโรยหน้า แล้วก็โกรยไอ้พวกขี้เถ้าผงเอาไว้ใต้พรมอ่ะจริงๆปัญหามันยังไม่ถูกแก้ไข เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันยังไม่ทำงานหนักเท่าที่ควร โอเคคุณมีสุดยอดศูนย์หน้าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดคุณมีดาวรุ่งอย่างเมสันกรีนวูดคุณได้มาคัสแรชฟอร์ดกลับมา คุณมีทั้ง เต็มไปหมดเลย แต่ว่ามันยังทำงานหนักได้มากกว่านี้นะผมว่าผมยังคิดจินตนาการไปถึงการถ้าหากว่าไอ้ 4-5 คนเนี้ยอยู่ในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือว่าเยอร์เก้นคล็อปนะโอ้โหปีเตอร์เคราชบอกว่าวิ่งกัน หูดับอ่ะคือมันต้อง press หนักกว่านี้เวลา press ต้อง press พร้อมกัน คุณเห็นลิเวอร์พูลไหมเวลาบีบเนี่ยมันต้องบีบแบบบีบพร้อมๆมันไปเลย 3-4 คน อันเนี้ยเดี๋ยวบีบคนนึงไม่บีบคนนึง มันยังไม่ใช่อ่ะโอเล่อาจคุณอาจจะจินตนาการโอเล่โกรธในห้องแต่งตัวไม่ออกอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงว่าถ้าเป็นเป๊ปกับคล็อปเนี่ย 3-4 คนเนี้ยต้องวิ่งเยอะกว่านี้มั่นใจได้เลย คือแมนยูไนเต็ด โชคร้ายที่มีกุนซือที่ ประสบการณ์ไม่เยอะคุมแค่ ทางโมแล้วก็คาร์ดิฟ แล้วก็มาคุมแมนยูเอง คุณไม่มีระดับเป๊ประดับคล็อปหรือแมตต์ทูเคิลนี่คือคำพูดของปีเตอร์ เคราชเช้าวันนี้ ในขณะที่เจมี่คาราเกอร์ครับแกออกมาตอนนี้แกกลายเป็นศัตรูกับโอเล่ไปแล้วนะครับคาราเกอร์บอกว่า ทางฝั่งของ โอเล่กุนนาร์โซชานี่ก็แปลกๆนะผมว่ามันตลกดีนะโดนนำ 2-0 เสร็จน่าจะรีบวิ่งเข้าห้องแต่งตัวไปแก้เกมไอ้นี่เดินไปแล้วก็เหมือนปรบมือขอกำลังใจจากแฟนบอลอ่ะโอเคและแฟนบอลก็หนุนหลังสุดท้ายกลับมาชนะได้ 3-2 ดันไปให้สัมภาษณ์ว่าโอ้เนี่ยแฟนบอลต้องมีความเชื่อสิห้ามหมดศรัทธาในตัวของนักเตะสิเพราะว่าเราไม่เคยยอมแพ้คาราเกอร์ก็ใส่บอกว่าคุณจะไม่ให้เขาหมดศรัทธาไม่ให้เขาตั้งคำถามได้ไงก็คุณแพ้เลสเตอร์มา 4-2 แบบนั้นเขาก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามสิแล้ว ไม่ฉลาดหรือเปล่าโง่หรือเปล่าไปตั้งคำถามเหมือนอยากจะมีปัญหากับแฟนบอลตัวเองทั้งที่จริงๆแล้วเกมเนี้ยคุณชนะเพราะเลดอาร์มี่หนุนหลังอยู่เสียงดังมากที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอ่ะเสียงจะดังขนาดไหนนะครับแล้วแฟนปีศาจแดงหนุนหลังโอเล่จริงหรือเปล่าลองฟังจากคลิปนี้ครับ แม่ก็ชัดเจนนะครับว่าแฟนบอลโดยเฉพาะที่เป็นพันธุ์แท้นะครับฝั่งสเตรทฟอร์ดเอ็นเนี่ยก็ยังคงให้กำลังใจตำนานของเขาจริงนะครับโอเล่ as the wheel กันดังสุดๆเลยคาราเกอร์บอกว่า นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวในเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกันตัวต่อตัวเนี่ยลิเวอร์พูลดีกว่าแมนยูไนเต็ดแน่นอนนะนี่คือคำพูดของคาราเกอร์เขาบอกว่าจะมีวิธีเดียวนะที่ลิเวอร์พูลจะแพ้ออกมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดได้คือเรดอาร์มี่เพราะถ้า แฟนบอลแมนยูหนุนหลัง ปีศาจแดงเหมือนเกมที่เจออตาลันตาเนี่ยลิเวอร์พูลเหนื่อยแน่นอนน่าจะเป็นหนทางเดียวที่แมนยูจะชนะลิเวอร์พูลในบ้านของพวกเขาได้ในวันอาทิตย์นี้นี่คือคำพูดของเจมี่คาราเกอร์นะครับส่วนเช้าวันนี้นะฮะใน TikTok เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไร นะครับผมมองว่า แซ่บมากกว่าใน YouTube อีกลองไปดูได้ใน TikTok ชื่อเดียวกันและอย่าลืมช่องของเรากด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้เย็นนี้เจอกันประมาณสัก 5-6 โมงเย็นทั้ง2ช่องทางครับ